Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Don't believe me.
ก็สวัสดีด้วยครับผมอยู่กับรายการ Dragon the Gamer อยู่กับคุณแมนเช่นเคยเจ้าเก่าขายข้าวมันไก่เจ้าเดิม และตอนนี้เราก็อยู่กับเกมอะไรครับ บอกคุณหน่อยครับ ฟุตบอลเอ้ยฟุตบอลอะไรวะจำไม่ได้ ฟุตบอลยูโรสองพันสิบหกเหรอแล้วมีแขกรับเชิญครับ
ตีน
ชื่อชื่อคุณบังวิว Channel นะครับ
ของวิวซ่าครับ
เออบังวิวซ่า Channel โอเคได้ยินแล้ว อาจจะรอเรานิดหน่อย <laughs> เอามาเล่นกันเลยครับ
คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะ
ครับ มา เอามาเล่นตะลุย คุณเป็นตัวไหนครับ
เอาเอาเอาตัวนี้แล้วกัน
เอาทีม เอาทีม คุณเอาทีมนี้เหรอ
เปลี่ยนทีมสิ
แมนยู
อ่า คุณแมนเดี๋ยวคุณเอาตัวนี้นะ
อืม
อันไหน อันไหนคุณ
มีโฮม ใคร
ผมเอาตัวนี้นะ
อืม โอเค
โอเคครับ
อ่าเราได้ทีมกับไอปี
โอเค มันเล่นกันเลย
เฮ้ย V กับ B
เอ้ย โอ้
คุณใช้นี่ด้วย L กับ K K ใช้ท่าไม่ตาย
เอ้ย
L L ใช้ท่าชูดเย่
เย้
โอเคกันหวยอืออุ้ยบอลวับได้
<laughs>
อุ้ยอุ้ย ไปอัดไปอัดเย่
เอ๊ะนี่เราเล่นมั่วๆนะฮะ
ใช่
เฮ้ย
คุณเต้กากนะครับ The ที จี วี ขี้อายอุ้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 ย
อุ้ย
ไอ้ดำไอ้ดำอือหือ อุ้ยวอนวับได้ สามสองหนึ่ง
นี่แน่ บัลโลด้า
นี่เนี่ย ฟัดโลด้าเหรอ
เอ้ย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 
เอ้า
เอื้อมเข้าโกไปได้อย่างไร
เล่นบอลชิงแชมป์โลก อย่า
นี่แน่ น้ำตาไหลเลยล่ะสิ นิโกสู้กับนิโก
อุ้ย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 ไปไปให้เบบีลีดภาคด้วย
<laughs>
อาเลย
อุ้ยเข้าแบบฟุกๆ
โอ้เย่ เอาดิเอาดิดวงดวงกับเราบ้างล่ะเออ
อืม
เอาหมดเวลาเราได้ที่หนึ่งโอเคครับ
อืมเราชนะมันครับ
รอบสองเริ่ม
รอบสองมา ตายเถอะไอ้โรบินอุ้ย
โอ้ยบอลวาร์ปได้อุ้ย
อุ้ย ตัวนี้มีความสามารถอยู่อย่างหนึ่งแต่ก็เล่นไม่เป็นอยู่นะ
อุ้ย ไอ้ดำแล้ว
เอื้อชิบหาย
โอ้โห ขายสามเอง ตุช
โอ้โหหมัดบอลไฟ
เออ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ย โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยนี่แน่โอ้โห
เย้ เอาโก
เล่นโคตรมั่วเลยจะบอกให้
BangViewZa เป็นคนทำ channel ตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
เอิมเพิ่งจะมาเกิดได้ฮะ
ใช่ เฮ้ย
เอ้ยอื้อหือ มันครึ่งครึ่งกันเลยอะ
เอ้ย
<laughs> อ้าวแล้วดำหายไปไหนอะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุลมุนชุลมุนวุ่นวายเอ้ย
เอา หน้าตาเหมือนโรนัลโดมากเลยคุณบิวเป็นอะ อ่า
อุ้ยเอาฟุกเฉยเลยแซ่บอลเข้า
เฮ้ยได้สิบประตูต่อห้า เฮ้ยเฮ้ยโคตรดุเลยโอ้ยบอลวับได้
โอ้โห
ชิวอ่ะ
เทพเวอร์เทพเจ้า
เย่หมดเวลาชนะ
อือหือดูร้องไห้สิ
โอ้ไปรอบต่อไปเลย
<laughs>
โอ้คราวนี้กับเลมาริก มาดิ
มาคริสเตียโนโรนัลโดเหรอ
โอ้ยโรนัลโดก็มาว่ะ
มาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอ่ะ เอ้ยอ้าย อุ้ยอุ้ยเก่งจัด
เอ้ย เก่งไง เก่งไง
เก่งลายพรางเหรอฮะ
เก่งเลียมไง
เก่งเลียมเหรอฮะ
<laughs> ไปไปชื่อพ่อแม่
ไปบอกไปบอกตาแมวด้วย
ไปบอกไอ้บีด้วยนะครับ
อุ้ย
แล้วกูไปอยู่อะไรในโกละนั่นนะ
อุ้ยวันวัน
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งขอด้วยทุ่ม สองประตูอุ้ยเอ้าชิลมาก
เอ้ยอือหือเข้าแบบฟุก
บอลเรามีพลัง
เอ้ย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 
อุ้ยอ้ายเอ้า
เอ้ยมาเข้าแบบอือหือ
สามประตู
โรนัลโดดูหน้าตานี่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเลย
อืม
ไม่เคยร้องไห้เลยเหรอ
เราห้ายิ้ม
เอ้ย อย่าเข้านะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยมันกันได้เอ้ย
โอ้ย ตูโอ้ย
นี่แน่อุ้ยมันกันได้
ติดเสา เอ้ยโอ้ย
เป็นไงครับ
เดี๋ยว
โอ้โห ครึ่งแรก
อุ้ย
เราจะเป็นเทพเจ้าหรือไม่
เอา
เออ รู้สึกจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย
ไว้แล้ว
ต้องที่หนึ่งให้ได้
ใช่ เราได้มันได้เปรียบ
โอ้เย
อุ้ย
่ ร้องไห้กันหมดเลยโรนัลโดร้องไห้ขนาดตัวเองยิ้มจะมีความสุขมากไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่โฟกัส
โอ้โหกูนี่บินได้กูไม่มั่ว
อุ้ย ฝักเอา
เฮือเตะลงอะไรเนี่ยคุณแมน เอาแล้วกูจะเตะไปไหนเนี่ย
เอา ว้า
อย่าเข้าโกตัวเองสิไม่แน่เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ทำไมโรนัลโดเก่งจังวะ อุ้ย
โอ๊ยกูเข้าไปอยู่ในโกทำไมล่ะเนี่ยกูไม่ใช่โกนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห เก่งมากไปแล้ว
เก่งจัด
เก่งมากไปแล้วดูคนดูสิคนดูเขานั่งนิ่งเลย
เก่งจัดโอ้ย เฮ้ยเหลือสิบวิใกล้จบแล้วไปไม่ โอ้ my god โอ้
โอ้โห
เว้ย อ่ะหมดเวลาเราแพ้
เออหมดเวลาเราแพ้ครับ
ร้องไห้เลย
อืมเสียใจจัง
อืม
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
เขาเปลี่ยนทีมไหม
เปลี่ยนทีมครับเอามาปะทะกันเองดีกว่าไหม
<laughs> นี่ลิเวอร์พูล
โอ้ โอ้โหเปลี่ยนขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งฮะ
บาซ่าก็มี
มีทีมมีทีมไหนอีกบ้างเนี่ย
เนี่ย บาซ่าอันนี้เรอัลมาดริด
เอ้ยเอานี้เอานี้ดีกว่า
คุณเป็นใครครับ
โรนัลโดแล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออไม่เอาบักจอบนะ
อ่าคุณเป็นโรนัลโด
โอเค
ผมเป็นไอจอบ อ่า แข่งทีมกับอาร์เซนอลแข่งทีมกับอาร์เซนอล
มา มาเริ่มกันเลยอาร์เซนอลใช่เหรอ
อืมเป็นรูปปืนใหญ่นี่เป็นรูปหอนาฬิกา อุ้ยอุ้ย อุ้ย บอลวาร์ปบอลวาร์ป
โรนันโรนัลโดไม่ไม่มีความสามารถเลยเลย
อุ้ยความสามารถบอลพุ่ง อุ้ย ไอ เอาไปดิไอ ใช้เลยไออย่าเพิ่งใช้บอลพุ่ง เอ้า ไป
ไปขำลุงข้างบ้านเขา
แม่ส่งแม่ส่ง เอา ไปเลย ทำไมเริ่มเริ่มกากขึ้นจัง
ใช่โอ้ยกระโดดยางเล่นดีกว่าหนึ่งสองสาม สี่
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยเอ้า
เอ้ยหนึ่งเอ้ยสองเอ้ยสามเอ้ยสี่
อุ้ย
เอ้ยเรามาโดดยางกันดีกว่า
ใช้ท่าไม่ตายเลยคุณคุณบัง เอา
หมดเวลากูมัวแต่กระโดดหนังยางอะ
โอเคเอาเอาอะไรมาโผล่หน้ากลับกลับโหลดซ้ำเอา ก็เพเลย
กดเพลเลยเอาต่อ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 
อุ้ยเอช็อต อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย อือหือกูนี่ใช้มันเมา
ชุบช้ำเอา เตะเลยถ้าไม่ตายโดนเออมืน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 
นี่นะ <laughs> กูเลยซะ <laughs> มึนมึนเฮ้ยแมนยิงดิแมนเร็วเร็วโอ้โห
เอ้า
แมนเดี๋ยวจะแกล้งให้ นี่ครับแกล้งให้มึนแกล้งให้มึนแกล้งบอกเลย บอกให้ยิงเดี๋ยวจะแกล้งให้มึนให้
อุ้ยแกล้งมืนแกล้งมืน เอาเฮ้ย
เอามึนสองตัวแล้วยิงดิโอ้
โอ้ย
เร็วกูแกล้งมึนสองตัวอยู่
หนุกจัด โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันเก่งจังวะอาร์เซนอล
เดี๋ยวหน้าเหมือนแกลามา
เดี๋ยวเป็นกิ้งก่าเลย
ดูมึนเลยเนี่ย
หมื่นสอง
เอาเอาบักกับบัก
อ่ะ ชุบฟอกเอา
โน่
ออกแพ้
เออหมดเวลาแพ้
ไอ้แกเปลี่ยนทีม ทีมอะไรดีวะ
อืมเอากันเองละกัน
ตัว
ตัวตัวได้
ตายเลย คนเป็น
เปลี่ยนทีมขอเปลี่ยนทีม
เอาตัวตัว
ขอเปลี่ยนทีม เอ้ยมีทีมเลยน่ะโอ้โห
กิ๊กกิ๊กเกลซี
โอ้โหโอ้โหเจอแต่นิก้าเนาะ เอ้ย เมื่อกี้นี้กูเจอบาซ่า
ฮะ
งอลีโอ อะไรวะ
เนมา
นิว
นิวโรอะไรวะนิว
โรบินโฮ อะไรวะ มัน มันชื่อเนมาร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่เอาเลยนะ
เอาเลย
มาตัวตัว มา ให้ลมเลย เอ้ยเอ้ยอ่ะ
เอาเตะเข้าโกตัวเอง
กาก อึกากะอ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยมืน อุ้ยอุ้ย โอ้ชอบ
โคตรโจเลยเตะเข้าโกตัวเอง
เอ้ยเอ้ย
นี่แน
เอา
่
สูนี้เอ้ย
เอ้ย นี่แน่
อุ้ยโอ
นี่แน่
เก่งจัดเก่งจัดเก่งจัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามสามเท่าแล้วนะ ไม
อ้าว่ ไม่
เอาเตะเข้าโกเขาเฉย
ไม่ ไม่ ลี่ชแนล
เอาเตะเข้าโกตัวเองไอ้โจเอ้ย
เออ เอามึงโจ้ไง อ่ะ
หก
ทำไมชิวจังวะ เอาเฮ้ย
รู้สึกว่าคุณแมนจะกากไหม
เอ้ย
กากไปกากไป
อุ้ย อุ้ย
เอ้ยก็จะเข้าโกแล้ว
อุ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงอ่ะ อี อืม
อ้าวอย่างนี้เลยเหรอ
ห่วง
จะสิบลูกแล้วเนี่ย
ไอ้บิวซ่า ไอ้บิวไม่ คำอะไรมึงไม่ ทำไมกูมันด้อยวะเออเออ
ได้แค่เจ็ดเองกระโปกหมามาก
เอ้ย
เข้าไปอยู่โกทำไมล่ะเนี่ย
โอ้ย
โอ้แมนคุณโอ้ยกูกดผิดปุ่ม
ย เฮ้ยฟัง
สิบสิบแล้วสิบสิบเอ็ดแล้ว
เฮ้ยเอา
เย้สิบสอง
เก่งนะเหรอ มึงเก่งนะเหรอ
สิบเอ็ดแล้ว สิบสามแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไงไอ้ เอา เอ้ยอ้าว กระโดดสองสเต็ปได้ไงวะไอ้พวกนักบอลเนี่ย
เอาไปเตะเข้าตัวเอง
มึงกากจริง
โอ้ยสิบสามแล้วเถื่อนเถื่อนเถื่อนคราวนี้สายเถื่อน
เถื่อนเหรอเถื่อนเหรอ
คราวนี้สายเถื่อนพี่แมนเราสายเถื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าววิ่งกูนี่กะ นี่กะ
นี่กะ อุ้ยขาวกับขาวมาสู้กันอ้าวหมดเวลาสิบสามสิบสามเท่ากันเสมอครับ
อ้าวเสมอเสมอ ไปตีอะไรดีวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหมเอาเนหมาเอาเนหมาแล้วกันอันนี้
แล้วแต่
อันนี้ซุปเปอร์บอลไฟอันนี้อะไรเนี่ย เอิ่มเอา
โลอีโซ ลูกเคส เอาคุณไม่เอาเนมาเหรอ
ไม่เอาครับ อยากสู้กับไอ้เหยินบ้างเออ
เอ อ
หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ ไม่นะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จูจูกบาซิกิกา ชิกิจิโกเอ้ยจะสู้กับเราเหรอฮะ จะเอางั้นเหรอ ไอ้เหยิน
ด่าตัวเองทำไมล่ะตัวเองเป็นตัว นั้นน่ะ
ไปด่าตัวเอง นี่ ดูลีโอก็ยิ้มตลอดนะ ไม่ไม่ เอาเฮ้ย
โอ้โห
ยังเชื่อ
เข้าแบบฟุกๆครับ
อุ้ยเอาเฮ้ยกระโดดสองเฮ้ย
โอ้โหแบบฟุก
ไม่จริงเอ้ยไอ้ เย่สองสองเท่ากัน
ๆเย่ เย่เย่
เอาไงเอาไงต่อ
คราวนี้คุณแม่ก็จะมาหักหน้าคุณวิวงั้นน่ะเหรอ
มาดิฮะ
นั่นไงคือกูร้องไห้แป๊บ
ลูกละล้าน อุ้ย
ไม่แน่
เก่งจัด อือใส่กูให้ได้ก่อนละ ไม่ได้หรอกไอ้กา ว้าย อุ้ย
อุ้ยเข้าโกลเองเฉย
ยัง ยังชิวอ่ะ อุ้ยฮ่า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 
<laughs>
อุ้ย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 
อุ้ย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 รู้สึกตัวนี้จะเก่งไปไหน
อ้าฮ่าฮ่า
โอ้โหกูก็กระโดดข้ามบอลนะไอ้โง่นี้นี่แน่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหม่งเหรอ
อุ้ย เอาดวนเนาะดวนเนาะเออ
ผมนี่ยอมแพ้ครับ
หนุกมากครับตืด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 
เอากูก็กูจะบินไปทำไมเนี่ย
มาพูดกันยาวๆเลยนะครับ
เย้
เยอะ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 ไอ้เหยินมึงทำไม่ดีเลยเออ ฮ่าฮ่าเอา
โยฮอ
เนี่ยฮะ เหมียวเหรออืมไอ้
โยฮอ
อ๋อ ไอ้เอ้ย
อือหือเกาหัวแป๊บ
แพ้ทำอะไรไม่ทำอะไรใช่ไหมฮึ เอา เฮ้ยผมไปสตันว่าไอ้เหยิน อ่าเป็นไง
อ่า เก่งครับคุณแมนเขานี่ถือว่าเก่ง
ปุ๊บปุ๊บ ชุบอ่า รู้ทักษะวิวแล้ว แต่ทักษะแบบนี้ไม่รู้ มาดิมาดูอุ้ยหนึ่งหนึ่งอะเอ้ย ไม่เข้าไอ้กอบ วิวเงียบออกมาครับ
<laughs> โอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเออ
Oh no
อุ๊ยอีกนาทีเดียวหมดเวลา โอ้สรุปว่าผมแพ้ครับ
จบคลิปเลยไหมครับ
โอ้คราวนี้ครับอ่าจบคลิปแล้วนะครับ คราวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดให้บังวิว Channel ของผมด้วยนะครับ
เอาสรุปของคุณหรือของมึงเหรอครับเนี่ย
อย่าลืมกดให้ผมกับของคุณวิวซ่าด้วยครับ แค่นี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ